ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิติซ่อนเร้นเรื่องเล่าสยองขวัญ ช่องที่พาคุณเดินทางสู่โลกของความลึกลับและความน่ากลัวกับเรื่องเล่าผีและเรื่องสยองขวัญ ทุกคืนมืดมนที่เราจะพาคุณเข้าสู่มิติที่ซ่อนเร้น ที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับความกลัวที่แท้จริง เราทั้งสี่คน ผมชื่อวินัย ชายหนุ่มที่มีความหลงใหลในสิ่งลี้ลับ ตั้งแต่เด็กผมเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆในบ้านเก่าของปู่ย่า วิญญาณของย่าที่มักจะปรากฏในห้องนอน ทำให้ผมเริ่มสนใจเรื่องวิญญาณและพลังลึกลับมาตั้งแต่นั้น ผมศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเหล่านี้ พร้อมกับเพื่อนสนิทของผมชื่อเจ หนุ่มลุยที่ไม่กลัวอะไรเลย เจเป็นคนรักการผจญภัยและการสำรวจ เขาเคยเป็นนักกีฬามวยไทย ซึ่งทำให้เขามีทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เจมีความเชื่อในวิญญาณเพราะเคยเจอเหตุการณ์ไม่สามารถอธิบายได้เมื่อตอนเป็นเด็ก ในขณะที่เขาเดินทางกลับบ้านคนเดียวในคืนหนึ่ง เขาเห็นเงาคนที่ไม่มีตัวตน มันทำให้เขาหันมาสนใจและค้นคว้าเกี่ยวกับวิญญาณ และยังมีสองสาวที่เป็นเพื่อนรักกัน น้ำตาลและไหม น้ำตาลเป็นสาวสวยที่ชอบถ่ายรูป เธอเป็นช่างภาพมืออาชีพ ที่สามารถจับภาพบรรยากาศและอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม เธอเริ่มสนใจเรื่องราวผีหลังจากที่เคยถ่ายรูปได้ภาพที่มีเงาแปลกๆปรากฏขึ้นในภาพถ่ายของเธอ เงานั้นทำให้เธอเชื่อว่าภาพถ่ายสามารถจับภาพวิญญาณได้ ส่วนไหมก็เป็นนักเขียนที่ชอบเขียนเรื่องผี ไหมมีจินตนาการสูงและชอบเขียนเรื่องราวลึกลับ เธอเคยเห็นวิญญาณของญาติผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไป ซึ่งทำให้เธอเริ่มเขียนเรื่องผีและสำรวจสถานที่ลึกลับเพื่อหาแรงบันดาลใจในการเขียน ไหมมีความสามารถในการเล่าเรื่องที่ทำให้ผู้อ่านรู้สึกขนลุก เราได้ยินเรื่องราวของคลินิกทำแท้งเก่าในเขตอยุธยา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนเล่าลือกันว่ามีวิญญาณของคนไข้ที่มาทำแท้งและเด็กที่เสียชีวิตจำนวนมาก คลินิกนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่เสียงร่ำลือเกี่ยวกับความน่ากลัวของมันยังคงอยู่ ชาวบ้านเล่าว่าในช่วงที่คลินิกนี้ยังเปิดทำการ คลินิกนี้เคยเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด มันเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำแท้งที่รวดเร็วและไม่แพง แม้ว่าจะเป็นการทำแท้งที่ผิดกฎหมายก็ตาม มีหมอที่มีชื่อเสียงไม่ดีเกี่ยวกับการทำแท้งที่ผิดกฎหมาย ชื่อว่าหมอวิชัย เขาเป็นหมอที่ทำงานรวดเร็ว และไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้มากนัก คนไข้หลายคนที่มาทำแท้งกลับเสียชีวิต เนื่องจากการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย และเด็กที่ไม่ได้รับการยอมรับก็ถูกทิ้งไปในบริเวณนั้น ในช่วงเวลาที่คลินิกนี้ยังเปิดทำการ มีผู้คนมากมายมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อใช้บริการ เพราะเป็นที่รู้กันว่าหมอวิชัยจะไม่ถามคำถามมาก และไม่มีการจดบันทึก ซึ่งทำให้ผู้หญิงหลายคนที่ต้องการเก็บความลับมาใช้บริการที่นี่ มันกลายเป็นที่ลับที่ทุกคนรู้จักแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึง นอกจากนี้ คลินิกนี้ยังมีการดำเนินการที่ผิดกฎหมายอื่นๆอีกมากมาย เช่นการซื้อขายเด็กทารก และการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย เรื่องราวเหล่านี้ทำให้คลินิกทำแท้งเก่านี้กลายเป็นที่รู้จัก ในฐานะสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุด ในอยุธยา แม้คลินิกจะถูกปิดและทิ้งร้างมานานหลายปี แต่ความทรงจำและเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับมันยังคงอยู่ในใจของชาวบ้าน ทุกคนต่างเล่าเรื่องราวของวิญญาณและเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน เสียงที่ทำให้รู้สึกขนลุก เราตัดสินใจที่จะไปสำรวจคลินิกนี้ในคืนหนึ่ง เราเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมด เช่นกล้องถ่ายรูป เครื่องบันทึกเสียง และไฟฉาย เมื่อเราเดินทางถึงคลินิก มันก็เป็นเวลาค่ำแล้ว บรรยากาศรอบข้างเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ เราสี่คนยืนอยู่หน้าประตูคลินิกที่ปิดสนิท มันดูเก่าแก่และมีความน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ด้านนอกอาคาร มีเตียงคนไข้เก่าที่ถูกทิ้งไว้อยู่หลายตัว บางเตียงมีรอยเลือดเก่าๆที่ยังคงเห็นได้ชัด พื้นดินรอบๆเต็มไปด้วยอุปกรณ์การแพทย์ที่ถูกทิ้งอย่างไม่เป็นระเบียบ เข็มฉีดยาเก่า สำลีเปื้อนเลือด และขวดน้ำยาที่แตกกระจาย เตียงคนไข้เก่าๆเหล่านี้มีสนิมเกาะและถูกปล่อยให้รกร้างมานาน บางเตียงมีแผ่นปูนที่หลุดร่วงลงมาและผ้าที่ขาดวิ่น พวกมันดูเหมือนซากศพของอดีตที่ถูกทิ้งไว้ในที่แห่งนี้ อุปกรณ์การแพทย์ที่กระจายอยู่ตามพื้นทำให้เห็นภาพของความเร่งรีบ และความสับสนที่เกิดขึ้นเมื่อคลินิกนี้ยังเปิดทำการ เข็มฉีดยาที่หักและขวดน้ำยาที่มีรอยเลือดแห้งกรัง ส่งกลิ่นอับและความรู้สึกของความสิ้นหวัง มีร่องรอยของการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิต เครื่องมือที่ถูกทิ้งไว้เหมือนกับว่าเจ้าของไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อีก ภาพของเครื่องมือแพทย์ที่เกลื่อนกลาดสร้างความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นที่นี่ บรรยากาศเงียบสงบและมืดมนรอบๆเต็มไปด้วยเถาวัลย์ที่ขึ้นพันตามผนังและหน้าต่าง ทำให้คลินิกนี้ดูเหมือนกับบ้านผีสิงที่รอคอยผู้ที่กล้ามาท้าทาย ความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาทำให้เรารู้สึกเสียวสันหลัง มีเสียงเหยียบเศษแก้วดังกรอบแกรบใต้เท้าเรา เสียงนั้นก้องกังวานในความเงียบสงบ ทำให้เรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืด รอบๆอาคารมีเถาวัลย์ที่ขึ้นพัน และทำให้ดูเหมือนกับว่าอาคารนี้ถูกกลืนกินโดยธรรมชาติ แต่ละก้าวที่เราเดินเข้าไปใกล้ ความหนาวเย็นก็ยิ่งแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ลมพัดผ่านเสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบ มันเหมือนกับมีเสียงคนพูดคุยเบาๆที่หู แต่เมื่อเราหันไปมอง ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แสงจันทร์ที่ส่องลงมาทำให้เห็นเงาลางๆของอาคารที่ดูเหมือนจะมีชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความมืดที่ปกคลุมทำให้ทุกสิ่งดูเงียบสงบแต่น่ากลัว แต่มันก็ไม่สามารถหยุดเราได้ ความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็นทำให้เราตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปในคลินิกนั้น ใจของเราทั้งสี่คนเต้นแรงขึ้น ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในใจของเรา ความกังวลเพิ่มขึ้นทุกย่างก้าวที่เราเดินใกล้เข้ามา แต่ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราต้องการสำรวจสถานที่นี้ แน่ใจหรือว่าเราจะเข้าไปจริงๆ น้ำตาลถามด้วยเสียงสั่นๆ เธอมองไปที่วินัย วินัยหยุดชั่วขณะ แม้แต่เขาเองก็รู้สึกหวาดกลัว แต่เขายังคงยืนยัน เราเดินทางมาไกลขนาดนี้แล้ว เราต้องเข้าไปดูให้เห็นกับตา เจที่ปกติเป็นคนกล้าหาญกว่าทุกคน ตอนนี้ก็ดูมีความกังวลมากขึ้นเช่นกัน เขามองไปที่ประตูที่ปิดสนิทและเงียบสงบของคลินิก ถ้าเราถอยตอนนี้ เราจะไม่มีวันรู้ความจริง เขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น ไหมที่ยืนอยู่ข้างๆน้ำตาล ก็จับมือเพื่อนอย่างแน่น ถ้าเราไม่เข้าไปเรื่องนี้จะค้างคาใจเราไปตลอด เสียงลมที่พัดผ่านและเสียงกระซิบที่ไม่สามารถระบุที่มาได้ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้น แต่ความกลัวและความกังวลเหล่านี้ ก็ยังไม่สามารถหยุดเราทั้งสี่คนได้ เราตัดสินใจที่จะเดินหน้า ความกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกย่างก้าวนั้นทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เรากำลังเดินเข้าไปในโลกที่ไม่รู้จัก และแม้ว่าความกลัวจะกัดกินใจเรา ความอยากรู้อยากเห็นและความต้องการหาคำตอบก็ทำให้เราต้องก้าวเข้าสู่คลินิกทำแท้งเก่าที่น่ากลัวนี้ พร้อมไหม เจถาม เราทุกคนพยักหน้า แล้วเจก็ดันประตูออก มันเปิดออกช้าๆ ส่งเสียงเอี๊ยดที่ทำให้ขนลุก เมื่อเข้าไปในคลินิก เราพบกับบรรยากาศที่หนาวเย็น เหมือนมีบางอย่างจับตามองเราอยู่ พื้นที่ภายในคลินิกมืดและเต็มไปด้วยฝุ่น มีเตียงผู้ป่วยและเครื่องมือแพทย์ที่ถูกทิ้งไว้ สีภายในคลินิกลอกล่อน บนผนังมีรอยเลือดแห้งเป็นทางยาว สะท้อนถึงความสับสนวุ่นวายและความหวาดกลัวในเวลานั้น พื้นที่บางส่วนของผนังมีการขีดเขียนด้วยข้อความและสัญลักษณ์ที่ไม่สามารถอ่านได้ บนพื้นมีเสื้อผ้าเด็กอ่อนที่ถูกทิ้งไว้ บางชุดยังคงมีรอยเลือดและคราบสิ่งสกปรก มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในสถานที่นี้ เมื่อเรามองลึกเข้าไปในคลินิก เราเห็นห้องผ่าตัดที่เปิดทิ้งไว้จำนวนมาก มีเครื่องมือผ่าตัดที่เปื้อนเลือดและสำลีที่กระจัดกระจายอยู่ทั่ว บางห้องมีเตียงผ่าตัดที่ยังคงมีร่องรอยของการผ่าตัดครั้งสุดท้าย ความเงียบสงบของที่นี่ถูกทำลายด้วยเสียงหยดน้ำที่ดังเป็นจังหวะ มันสะท้อนกับผนังและทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้น แสงไฟฉายที่เราถือทำให้เงาของเครื่องมือแพทย์ดูเหมือนกับเงาของผู้คนที่ยังคงทำงานอยู่ แต่เมื่อมองใกล้ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับนิ่งสนิท ในห้องผ่าตัดหนึ่ง เราเห็นรอยเลือดที่ยังคงชัดเจนบนพื้นและเตียงผ่าตัด มันทำให้เรารู้สึกเสียวสันหลังและความกลัวที่เพิ่มขึ้น เสียงกระซิบที่ไม่สามารถระบุที่มาได้ยังคงดังอยู่เบาๆ เหมือนกับมีวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตยังคงวงเวียนอยู่ในที่นี้ ความหวาดกลัวและความกังวลที่เพิ่มขึ้นทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เรากำลังถูกติดตามอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ความอยากรู้อยากเห็นและความต้องการหาคำตอบทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับความน่ากลัวนี้ น้ำตาลหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป แสงแฟลชที่สว่างวาบทำให้เราเห็นเงาของสิ่งของรอบๆชัดเจนขึ้น แต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ เงาของคนน้ำตาลพูดเบาๆ ผมหันไปมองตาม เห็นเงาของคนเดินผ่านที่มุมห้อง แต่เมื่อเรามองตรงไป ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่ต้องกลัว พวกเราอยู่ด้วยกันไหมพูดอย่างมั่นใจ เราตัดสินใจที่จะเริ่มเดินดูทีละห้องอย่างละเอียด ห้องแรกที่เราเข้าไป เป็นห้องตรวจคนไข้ โต๊ะตรวจที่เก่าคร่ำคร่าและมีฝุ่นจับหนา บนโต๊ะมีแฟ้มประวัติคนไข้ที่ถูกเปิดทิ้งไว้ เอกสารในแฟ้มมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ บนพื้นมีเศษกระจกและขวดน้ำยาที่แตกกระจาย กลิ่นของน้ำยาที่ค้างคาอยู่ในอากาศทำให้เรารู้สึกอึดอัด ห้องต่อมา เป็นห้องพักฟื้นคนไข้ เตียงผู้ป่วยที่ถูกจัดวางอย่างไม่เป็นระเบียบ ผ้าห่มและหมอนที่สกปรกและมีคราบเลือดแห้งกรัง มีเสื้อผ้าเด็กอ่อนที่ถูกทิ้งไว้บนเตียง บางชุดยังคงมีรอยเลือดและคราบสิ่งสกปรก เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่ น้ำตาลเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว ฉันว่าเราควรกลับกันเถอะ เธอพูดด้วยเสียงสั่นๆ วินัยพยายามปลอบเธอ เรามาไกลขนาดนี้แล้ว อีกแค่ไม่กี่ห้องเอง เราคงจะพบอะไรบางอย่างที่จะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ เจและไหมพยักหน้าเห็นด้วย แต่ความกังวลของน้ำตาลยังคงมีอยู่ ห้องถัดมาเป็นห้องผ่าตัด มันดูน่ากลัวที่สุด เครื่องมือผ่าตัดที่เปื้อนเลือดถูกทิ้งไว้บนโต๊ะ มีผ้าก๊อซและสำลีเปื้อนเลือดที่กระจายอยู่ทั่วพื้น รอยเลือดที่หยดลงพื้นยังคงชัดเจน บ่งบอกถึงความสับสนวุ่นวายและความเร่งรีบในครั้งสุดท้ายที่ใช้ห้องนี้ เสียงหยดน้ำที่ดังเป็นจังหวะยิ่งทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้น เรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเฝ้ามองเราอยู่ในความมืด น้ำตาลเริ่มทนไม่ไหว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว มันน่ากลัวเกินไป เธอพูดพร้อมกับจับแขนไหมแน่น ไหมพยักหน้าและบอกว่าถ้าเธอรู้สึกไม่ไหวจริงๆเราจะออกไปกัน แต่เจยังคงยืนยันว่าเราควรตรวจสอบห้องสุดท้ายก่อน แค่อีกห้องเดียวบางทีเราอาจจะพบอะไรที่สำคัญ เราตัดสินใจเดินไปยังห้องสุดท้าย ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความกังวลที่เพิ่มขึ้น เมื่อเราเปิดประตูห้องสุดท้าย ภายในมีแค่เตียงผ่าตัดเก่าๆที่ถูกทิ้งไว้ แต่สิ่งที่ทำให้เราตกใจคือ มีรอยเท้าเปื้อนเลือดที่สดและชัดเจน รอยเท้านั้นเดินออกจากห้องไปยังทางเดินที่เราเพิ่งผ่านมา เสียงกระซิบที่ไม่สามารถระบุที่มาดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้เรารู้สึกขนลุกและหวาดกลัวจนทนไม่ไหว เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ วินัยพูดด้วยเสียงเข้ม ทำยังไงดี ผมถาม ทุกคนต่างพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่สำเร็จ ทันใดนั้น เราได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินมาจากทางเดิน มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเมื่อเราหันไปมอง ก็เห็นผู้หญิงคนเดียวกับที่อยู่ในห้องนั้น เธอสวมชุดผู้ป่วยและมีเลือดที่ไหลออกจากท้อง ช่วยฉันด้วย เธอพูดเบาๆ แล้วก็กรีดร้องเสียงดัง ทำให้เราต่างต้องเอามือปิดหู เธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เรา เรารู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเราถูกตรึงไว้ ไม่สามารถขยับได้ ปล่อยเราไปเถอะน้ำตาลพูดพร้อมกับร้องไห้แต่เธอไม่ฟัง ทันใดนั้นไหมก็ร้องออกมาเสียงดัง พระช่วย ขอให้วิญญาณของท่านไปสู่สุคติ จากสิ่งที่เธอพูดเหมือนจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น บรรยากาศรอบตัวเรากลับมาสงบ วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นหายไป เราทุกคนหายใจโล่งขึ้นชั่วขณะ แต่เพียงผ่านไปไม่ถึงชั่วอึดใจ เสียงร้องไห้ของเด็กเล็กๆก็ดังขึ้นจากความมืด มันเป็นเสียงที่แหลมสูงและเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เธอคนนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้มาเพียงคนเดียว ในอ้อมแขนของเธอมีเด็กเล็กๆที่ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ร่างของเธอยิ่งดูน่ากลัวกว่าเดิม ใบหน้าที่ซีดเซียวและดวงตาที่ว่างเปล่า ทำให้เรารู้สึกเหมือนตกลงไปในห้วงแห่งความกลัว ช่วยฉันด้วย เธอพูดด้วยเสียงเบาๆที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเศร้า เด็กในอ้อมแขนของเธอยังคงร้องไห้ไม่หยุด น้ำตาลเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว เธอจับมือไหมแน่น ฉันไม่ไหวแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ วินัยพยายามคิดหาทางออก เราต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่เช่นนั้น เราจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ เจมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง พวกเราต้องช่วยเธอและลูกของเธอ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เราจะไม่ปลอดภัย ไหมยกมือขึ้นและสวดมนต์อีกครั้ง ขอให้วิญญาณของท่านและลูกได้พบความสงบสุข ขอให้ทุกสิ่งที่ไม่ดีถูกลบล้างไป เสียงร้องไห้ของเด็กเล็กๆค่อยๆเบาลง แต่ร่างของผู้หญิงคนนั้นยังคงอยู่ เธอมองมาที่เราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความเศร้า เราต้องหาทางช่วยเธอจริงๆ วินัยพูดอย่างหนักแน่น บางทีการค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่อาจจะช่วยให้วิญญาณของเธอและลูกได้พบความสงบ เราทั้งสี่คนรู้สึกถึงภาระที่หนักอึ้ง แต่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้เพื่อจะรอดออกไปจากที่นี่ ในตอนนี้ เราไม่ได้เพียงแค่สำรวจความลึกลับ แต่ยังต้องช่วยเหลือวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ในที่แห่งนี้ เพื่อให้พวกเขาได้พบกับความสงบสุขอย่างแท้จริง เหมือนโชคดีของพวกเรา แสงแรกของวันได้มาถึง ทุกอย่างเงียบสงบลง วิญญาณของผู้หญิงและเด็กหายไป พวกเราหายใจโล่งขึ้นและรีบออกจากคลินิกนั้นทันที เรากลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังคงหลอกหลอนเรา เราไม่สามารถลืมภาพและเสียงที่ได้พบเจอในคืนนั้นได้ ผ่านไปเพียงเจ็ดวัน สิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้นกับน้ำตาล ท้องของเธอขยายใหญ่ขึ้นอย่างผิดปกติ รวดเร็วและน่ากลัว ทุกคนต่างตกใจมาก แต่ก็ไม่สามารถลบความคิดที่ว่า หรือผีตัวนั้นตามเธอมาพร้อมกับลูกของเธอ เราพาน้ำตาลไปหาทางรักษาหลายที่ แต่ทุกครั้งก็ไม่เป็นผล อาการของเธอยิ่งแย่ลง จนสุดท้าย เราตัดสินใจไปหาหลวงปู่วัดดังท่านหนึ่ง เมื่อเจอกับหลวงปู่ ท่านทักทันทีว่าปล่อยเขาไปเถอะ คำพูดนั้นทำให้พวกเรายิ่งกลัวขึ้นเป็นอย่างมาก หลวงปู่ทำการขับไล่เธอไป ท่านใช้บทสวดมนต์และพิธีกรรมต่างๆเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ ทุกอย่างดูดีขึ้นอย่างน่าแปลกใจ น้ำตาลกลับบ้านได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอกลับมามีชีวิตปกติ แต่เรายังคงเฝ้าระวังและกังวลใจ แต่แล้ว วันที่ สิบสาม หลังจากที่เราไปที่คลินิกแห่งนั้น เราทุกคนได้รับสายจากทางบ้านของน้ำตาล พวกเขาบอกว่าเธอเสียแล้วเมื่อคืน เมื่อเรามาถึงบ้านของเธอ สภาพเธอเหมือนคนท้องอย่างมาก ท้องของเธอยังคงใหญ่อยู่ เหมือนกับว่าเธอยังไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณนั้นออกไปจริงๆ ความเศร้าและความหวาดกลัวที่เรารู้สึกในขณะนั้น ยังคงหลอกหลอนเราไปตลอดชีวิต ความลึกลับและความน่ากลัวของคลินิกนั้น ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้